สบายดีป่าลุง
ป้า สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกท่าน
เอ้า เกือบเจ้า
สบาย
<laughs>
พี่น้อง
ตะกะบะหนุ่มๆเป็นตะกะบาบหนุ่มๆตอนนี้พี่น้อง
ไม่คือเอารถไปเอาเปิด รถลุงเปิดไฟเลย
พอๆกันคือกับพี่น้องกับสองสาวบัวไลพี่น้องป้า
ไฟได้อยู่หันสตาร์ท
ด
มันได้อยู่
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ
บรรยากาศ
ดีดี
หนาว
ฟ้าครึ้มฝน
หนาว
ดีดีพี่น้องเอ้ย
เอาหันเข้ามาแล้วแม่แฟดนะมาพี่มาจุ่มพี่
หนาวพี่น้องหนาว
ยังหนาวยังหนาว
เฟด ไฟโคมมาก็มีเนาะ
หันมาหันมา
เฟดเฟด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอ้า
เออจังซี่ จังกระนั่งจังสั้น
หันหันนะครับ
ลุงบอยพี่น้องเอ้ยพาหนุ่มๆมา
นั่งก็นั่งดีๆคะแนนจะไข่ไข่ออกมา
เฮ้ย
นี่ไปเร็ว
ไข่เน็บไข่มันหดหมดแล้ว
นี่ไปเร็วเห็นเถอะ
พาหนุ่มๆมากินปลาอยู่พายไม่มีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
เอาย่อง
กินปลาอยู่พายไม่มีพี่น้อง
ย่องพี่น้องย่อง
ปลาเถอะ
แม่นยากลูก
จัก
ตอนนี้กำลัง
ตอนนี้กำลัง <laughs> สั่น
ก๊อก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 
ปลาพี่น้องข้าวกะปิ่ง แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
กินเซ่
อืม
นั่นแม่ตา
เนี่ยตังนะตะ
นะเรามาหาหน่อยตรง
น่ะ
อืมแซ่บอะไร
แซ่บดีพี่นะ
กินย่างปลานำกันเด้อปลาลุง
อืมกินโต๊ะมันนี่นี่
อืม <laughs> ย่างปลาแบบ
กินไหม
เลิศมากพี่น้องเอ้ย แบบบ่คือไผขูเสียบ
เลิศเลยเหรอ
ตอนนี้เป็นตากระบาบหนุ่มๆหนาว
โอ้สบายมาก
อืม
กินปลาพี่น้องเอ้ย
เป็นองศาข้าสอบผู้ชายของคนอื่น
<laughs>
ไม่
ของไผจ้า
ยังวันนี้จะฟ้องมาถึง ไปนะ
ถ้าผมเห็น
แจ๋ว
ถ้าผมเห็นอยู่ข้างๆคือผมมีเจ้าของเลย
แจ๋ว
มาสิจำหายแฟนนะอ๋อเพิ่นเสียเสียบแบต แบตบาตะนะเบิดตลอดเลย คนบ่ค่อยมีแบตเนี่ย
โอ้
บอกคันแบต
คนบ่มีไฟก็เป็นอย่างนั้นล่ะ
โอ้คนบ่มีไฟแบตน่ะมีแต่บ่มีไฟ
แบต แกมันนักเที่ยว
แม่น
อืม
บ่หนาวแล้วก็ป้อนเขาดูอยู่นะ
บ้า
อืม
บ่าวตาบ่าวละน้อยบ่าวดุยบ่าวแม่นลุงบอยพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดเลย มืดคักมืดแน่พี่น้องเอ้ย
มืดอีหลีพี่น้อง
มืดอีหลี จนเปิดไฟ
สิ่งสิ่งเขากินเข้าไปพูด
เอียง
เอาออกบ่สามารถเอาออกได้กะ
<laughs> อ๋อเพิ่นมีมือเดียว อืม
สัญญาณเน็ตก็ดีไปดีมาก
สัญญาณเด็ดเพิ่นกับบิดไปบิดมาก็แม่นแล้วเนาะมันมันบัง
ปลากองแรกวันละแล้ว ประมาณสองทุ่ม
ตอนนี้แม่ตาน่ะเพิ่นปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย
ไม่กล้ามันอยู่ฮะ
บ่ อ๋อแม่ตา
แม่ตาเมื่อเฮือนกัน
แม่ตาอยากหลาน
ร้านน้อยก็หายย้ายเสาคนหนึ่งเขาลงได้น่ะ ย้ายเสาอยู่เฮือนคนเดียว
อืม น้องนิดน้องขีดลงมาพี่เบิดบ่
แม่น
บางแน่มันพงเสือๆนะ
น้องอามทำงานเหรอ
น้องอ้ำลุย
น้องเห็น
ลุยผู้เดียว
นางสงสารนางนะ
แม่น
เขาอยู่ไกลตีนเนาะ
<laughs> ลุยผู้เดียว แม่น
เขาอยู่ใกล้ลูกใกล้ได้แบบว่า
อยู่บน บนดอยผู้พี่น้องเอ้ย
เป็นคนไปสอยมันสอยเลย
นางก็ดิ
สอยซื้อของสอยเอาของไปหายนะ
อืม
อืม
หากมองไปเอาของไปหายกะ จะไกลจะไกล
อร่อยท่านผู้ชม
แจ่ว
อืม
เอาไป
ครับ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 
หมองปิ้งป้าเพิ่นก็ได้มากเลยพี่น้องเอ้ย เสียบ
เสียอย่างเดียวพี่น้อง แสงเอาบ่มี
โซลาร์เซลล์บ่มี
ครั้งแรกในชีวิต
จะได้มากินแบบนี้บ่
ปิกนิก
ปิกนิกยามค่ำมืด
นะ
ครั้งแรกในชีวิตที่กินไม่กินข้าว
ค่ะ
มื้อหน้านะเอาประมาณเที่ยงเที่ยงพอดีแซ่บ
ค่ำมาแล้วลมพัดวอยๆพี่น้องเอ้ย
หนาว
หนาว
สองมื้อมานี่หนาว
สงสัยครับสิได้สักแหงเลยแรง
โอ้ยเจ้าบ่ซักแห้งนั่นบ่ด้วยตอนนี้เจ้ายังเปียก
เมื่อได้อาบแน่นอน
เมื่อที่เปลี่ยนเครื่องนอนเลย
<laughs> มื่นอย่าลืมตื่นนะนอนเลยนะ ตัวใหญ่อยู่ปลาตัวนี้นะ
นี่บ่เมื่อนี่นะ ไปแหวนนอนแถวนี่แหละ
นั่นนี่
นี
นอน่ นอนเรือนร้านก็ได้
นะ
โอ้ย
มองได้มันอุ่นก็อยู่นอนเฮือนหลังนั่นแหละ
วันไหนที่มีผู้บ่าวไปน่ะ
บ่
เรือนร้าน
ผมฟังเด้อครับ
เงินเฮาสามคน
ว่า
อืม
ไหน
นอนเฮา
ผมว่างเด้อครับ
มันดีใจเสือนะตาเอ้ยในขู่นะในขู่นั่น
เออ
ออก
อืม
หยังทั้งหายบ่ได้นี่นะ
กินยังไงทั้งห้อง
โอ้ยโอ้ยน้อง ปลานินแน่นอนบรรยากาศเนาะ
ปลานิลกับปลานิลบ่ได้มี
ตามก่อน
แม่น
กินข้าวแรงเด้อพี่น้องโอ้ยโหดเลยเหรอ ลืม
บอกกำลังแสบพี่น้อง
อืม
ครั้งแรกในชีวิตของลุงผมกำลังแสบตอนนี้
ไปมาดูตัวทำมา
กำลังแสบกำลังฟินตอนนี้ กับบรรยากาศ ลมพัดวอยๆ คันแม่นอยู่ใต้กองไฟพอดีเนาะ
ตอนนี้ปากผมตอน
หิวหรือว่าหนาวแฮง
ทั้งหิวทั้งหนาว
ทั้งหิวทั้งหนาวบ่ดุยวะ ตอนนี้กินฮอดแต่พัดผ้าห่มโตๆแล้วเนาะ
แม่น
บ่บ่ดุยกินฮอดแต่ผ้าห่มตอนนี้
ว่า
ต้องประกอบ
สองสองข่อย
อืม
ต้องขอบใจเจ้าภาพเนาะที่พามา
อืมไม่มีไปใส่
เขา
มีมีเป็นสีขาว
ให้ให้เพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่อยู่
กินข้าวแรงยัง
เพิ่นให้น้องอยู่เพิ่นว่า เอื้อยสิไป
อยู่พี่ได้อยู่
เอื้อยสิไปค้นเขาเพิ่นว่า
อยู่ยังอยู่ภาย
ยังสิมีหลายเทื่ออยู่เพิ่นว่า
ภายก็ลุงยังยัง
ยังสิมีหลายเทื่อ ให้บ่าวดุยกับอันบ่าวตาลงมาคือ
แล้วแต่
<laughs> ผายคือเขา
ซื้อเอาก่อน
เดี๋ยวมือไหนที่มีหมอกแล้วลงละลายแล้วก็
นั่นแหละบ่
หนาวลมเย็น
มื้อนั่นแหละบ่
สงสารข่อยแหน่
ๆแล้วก็มีฝนตกลิ้นพร้อม
สงสารผู้ลง
บรรยากาศดีขนาด คันแม่นเอาเขาดีออกเบิดพอดี คักบ่ แม่ตาก็ปั่นเขารอบสุดท้ายแม่นบ่ตา
แม่นรอบสุดท้ายท้ายสุดเลย
น่ะ รอบสุดท้ายท้ายสุดเลยพะนะ
โทรหาน้องมิวอ่ะกูจะไปส่งของกินแน่
อืม ไปไปไปวังเวียนนี้พากันอ่ะนะ ตำบักหุ่งซื้อไปให้เขาตู้เย็นไว้ก่อนว่าซั่น <laughs> อืม โอ้ทั้งนับ
แม่นแซ่บอยู่
โอ้
จะรีบป้อนเขาดู
แซ่บจนมาปากตีนเนาะ
นั่งดี
เราเสีย
มันนั่งบ่ได้มันคาน้ำหามไข่แป๊ดออกมา
แม่
โอ้ย
อายุ
เล่น
ไม่เห็นดอก ผมยังกินเนาะ เนี่ยผมยังกิน
ใครดอกอยู่กับประเทศซะอย่าง ประเทศเลี้ยงร้านไผ่ในเด้อ
กินกับหยามันแล้ว
เฮ้อเลยแล้ว ตั้งหยาเทน
มาเรื่อยๆ
ทางเดียว ทางเดียวว่าอีหยังตีเอวให้จอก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 
โอเคพี่น้องสีดำลาพาจากฝากกดไลค์กดแชร์สองสาวบัวไลเนี่ยเด้
ฝากกดติดตามและรับชมช่องบ่าวต้าในเด้อป่าลุง
อ
ฝากกดติดตามส่องบาดีเด้อปะลุง
เด้อ บ่าวดุย
ฝากช่องบอลละน้อยในเด้อพี่น้อง
โดย
บอลละน้อยเฮ้ยจะลงจะนึงพี่น้อง
อืม
เพราะว่า
แต่ก็ยังอยู่
แต่ก็ยังอยู่
ข้ายากเมียไปซื้อเขาพี่น้อง
คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องสบายดี